สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำคะน้าน้ำมันหอยกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีแค่คะน้าแล้วก็กระเทียมเจียวแค่นี้เองค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวมาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ วันนี้เราก็ใช้เป็นคะน้าฮ่องกงนะคะ อันนี้ก็คือซื้อมาประมาณน่าจะสองหรือสามขีดเนี่ยแหละ เพราะว่าชั่งรวมกับอย่างอื่นก็เลยไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่ เราก็หยิบหยิบมานะคะ ก็คือให้เราปอกเปลือกออกก่อน แต่จริงๆแล้วเนี่ยคะน้าฮ่องกงเขาจะไม่ค่อยแข็งอยู่แล้วนะคะ ตัวก้านเนี่ย ก็คือเราก็ปอกซะหน่อย เมนูนี้เนี่ยจริงๆแล้วได้มาจากการที่เราไปทาน เอ็ม เค มาเนาะ ร้านดัง คะน้าน้ำมันหอยแพงมากๆเลย แต่ว่าเขาทำได้อร่อยเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ให้เราปอกก้านแบบเนี้ย แต่จริงๆก้านเขาอ่อนอยู่แล้วนะ ใครที่จะไม่ลอกเปลือกออกก็ไม่เป็นไรนะคะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็อาจจะตัดปลายก้านตรงนี้ออกนิดนึงก็ได้นะ มันจะได้สดๆ เพราะบางทีซื้อมาแล้วมันก็แห้งนะคะ เนี่ยตัดออก แล้วเราก็มาตั้งกระทะนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อน ใส่เกลือลงไปสักหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำมันพืช มันจะได้เคลือบๆที่ตัวคะน้านะคะ ให้เขามีความวาวๆเวลาไปทาน ละลายนิดนึงนะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ระหว่างนี้นะ ให้เราเตรียมกะละมังแล้วก็ใส่น้ำแข็งรอไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราลวกคะน้าเสร็จแล้วเราจะได้น็อกในน้ำแข็งได้เลยค่ะ พอน้ำร้อนจัดแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่คะน้าลงไปได้เลยค่ะกดกดเขาให้จมน้ำนิดนึงนะคะ ตรงก้านเขาเนี่ยมันจะสุกยากนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทานกรอบๆก็ลวกไม่ต้องนาน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีคนสูงผู้สูงอายุอยู่ด้วย หรือว่าชอบทานแบบนิ่มๆก็ลวกนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าคะน้าฮ่องกงเนี่ยจะใช้เวลาลวกไม่นานแป๊บเดียวเขาก็จะสุกและไม่เหมือนคะน้าไทยที่จะลวกนานหน่อยเพราะว่าเขาจะแข็ง นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะลวกประมาณนี้นะคะ ให้เขายังเขียวๆนิดนึง ถ้าเกิดว่าเราลวกนานอ่ะ มันจะออกเหลืองๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบนิ่มๆ ก็ลวกต่อก็ได้นะคะ เสร็จแล้วให้เราปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็นำคะน้าขึ้นมาพักในน้ำเย็นเนี่ยนะคะ น็อกไว้เลย พอดูว่าคะน้าเขาคลายความร้อนแล้วเนี่ยนะคะ เราไม่ต้องน็อกในน้ำเย็นไว้นานนะ น็อกไว้แป๊บเดียวก็พอ ก็ให้เรานำขึ้นมาจัดใส่จานได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำซอสราดกันนะคะ อันนี้เราจะใช้แป้งข้าวโพดนิดหน่อยเนาะ ละลายน้ำเตรียมไว้ก่อนค่ะ เราก็มาเตรียมในส่วนของตัวน้ำซอสราดกันนะคะ ก็จะใช้น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรม สี่ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เราจะใส่พวกเครื่องปรุงเครื่องผสมลงไปก่อนนะคะ แล้วยังไม่ต้องติดไฟนะตอนนี้ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ คราวนี้ก็เปิดไฟได้เลยค่ะ รอให้ส่วนผสมทุกอย่างเขาละลายเข้ากันก่อนนะคะ วิธีทำตรงนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะ ที่เราก็จะได้คะน้าน้ำมันหอยไว้ทานเองที่บ้านนะคะ ไม่ต้องแพงไปซื้อเขาด้วยนะ เพราะว่าวันนั้นไปทานมา โอ้โห อร่อยมากๆเลย แต่ว่าก็แพงมากเช่นเดียวกันนะคะอัตราส่วนที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เราก็จะใช้น้ำเปล่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะ เพราะว่าน้ำราดเขาเราจะไม่ให้เขาออกเค็มจัดนะคะ จะออกเป็นหวานๆเค็มๆ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็จะใส่แป้งข้าวโพด เพราะว่าเราต้องการให้ตัวน้ำซอสเขามีความหนืดนิดนึงนะคะ จะใช้เป็นแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะไม่ค่อยใช้แป้งมัน เพราะว่าถ้าเป็นแป้งมันมันจะเหนียวเกินไป อันนี้ค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็ คนเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันสุกแล้วมันจะเป็นก้อนนะคะ เนี่ยแล้วก็ดูให้เหนียวตามที่เราต้องการ ไฟนี่ให้ใช้เป็นไฟกลางนะคะ ดูก่อนนะว่าเหนียวพอหรือยัง ถ้าเกิดว่ายังเหนียวไม่พอก็เติมแป้งข้าวโพดลงไปได้นะคะ แต่ของเรานี่เท่านี้พอดีละ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เราราดน้ำซอสลงไป บนคะน้าฮ่องกงของเราได้เลยค่ะ ราดให้ทั่วได้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เราโรยกระเทียมเจียวลงไปได้เลยค่ะ นี่ น่าทานมากๆเลย ลองทำกันดูนะคะ อร่อยมากๆ ไม่ต้องไปทานในร้านดังก็ได้ สามารถทำทานเองได้ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดเราทานเองที่บ้าน เราจะตัด เป็นชิ้นๆก็ได้เพื่อให้ทานง่าย หรือว่าทานทีเดียวทั้งต้นแบบนี้เลยก็อร่อยมากๆ ลองทำกันดูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ